แมวมองไข่
สลับไข่
ไข่ปกติ ไข่แบบพิเศษ ไข่ตะบองเพชร ไข่ใส่น้อง เอาน้องใส่ไข่
ไข่ในถุง
ไข่ดำ ไข่ขาว เพ้นไข่
ไข่น้อง
ไข่น้อง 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 คิดได้ไงอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของทรายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับการแกะกล่อง Art Toy เนาะ ซึ่งเซตที่เราจะมาแกะในวันนี้นะคะ นั่นก็คือแมวมองไข่นั่นเองค่ะ นี่เป็นแบบนี้ Machi crotch cat นะคะ ซึ่งในเซตเนี่ยจะมี เก้า กล่องนะคะ ก็คือจะมี แปด ตัวบน ก็คือเราจะมาลุ้นว่าไข่น้องจะเป็นอะไรนะคะ จะเป็นกลมๆปกติ หรือว่าจะเป็นตะบองเพชรแบบนี้ อ่ะ หรือว่าจะเป็นปลานะคะ แล้วก็จะมี ซีเคร็ท สองตัว ก็คือแบบนี้ จะเป็นน้องเสือ หรือว่าน้องแพนด้านะคะ ก็มาลุ้นกัน แกะกันเลยดีกว่า
เซตนี้แซมไม่ต้องรู้แล้วจะเป็นหมาหรือแมวแมวล้วน
ใช่ เซตนี้เราได้แมวล้วนนะคะ ว้าว น้องนั่งเรียงกันแบบนี้เลย นี่ ก้อนนี้ไม่เห็น โอ้โอ ซึ่งเราอยากได้ทุกตัว เราอยากได้ตัวหน้ากล่อง เขาบอกว่าอยากได้ตัวไหนให้หยิบกล่องมุม ใช่หรือเปล่า เราก็จะลองกันนะคะ นี่คือหน้าตาของกล่องนะ ข้างหน้า นี่ กล่องสวยมากเลยอ่ะ ว้าว แล้วก็ข้างล่างเป็นตัวอักษร แกะด้านล่างอีกเช่นเคย อ่า มาละ มีการ์ดหรือเปล่าอ่ะ ไม่มี อ่า อันนี้เราไม่สามารถคำได้เนาะ เพราะว่ามันเป็นการเพ้นลาย โอ้ อ๋อ ตัวหนึ่งเขาให้มาหมดเลย
อ๋อได้สุ่มเหรอโอ้
ว้าว เพิ่งที่เข้าใจว่าสุ่มมาตลอดเลยนะเนี่ย
มันก็สามารถเราสามารถสลับไข่มาได้เต็มหมดเลยเนี่ย
ใช่
มีไข่ <laughs> กล่องละกี่ไข่เนี่ย
สาม อุ้ยไม่ใช่
โอ้
หนึ่ง สอง สาม สี่
โอ้โอ้
อุ้
โอ้ยอะไรเลย
ย
secret เลย
เอ้ย เขาบังคับ secret หนึ่งตัวหรือเปล่า
เหรอของนี้อันนี้บังคับเหรอ
อืม ว้าว แต่ก็โอเคนะ ถ้าเกิดบังคับ secret อะ เพราะเรารู้สึกว่าแบบเหมือนในกล่องมันมีลายเบงกอลอยู่แล้ว
เอ๊ะหรือมันเรียก secret ก็ไม่เจอเพราะมันเพราะหน้ากล่องมันก็สกรีนมาแล้วว่าเป็นตัวอะไร
ตัวพิเศษ อ่ะ เรียกตัวพิเศษดีกว่า อุ๊ย ดูดิ มีลายน้อง ดูหน้าตาน้อง ห่าง เรามาลองใส่ไข่น้อง วันนั้นตอนไปซื้อ มิ้นเล่นไข่น้องแล้วไข่น้องหล่น อันนี้ไข่ปกติ อันนี้ไข่แบบพิเศษนิดนึง ก็ไข่ตะบองเพชร คิดได้ไงอ่ะ มันยัดไม่เข้าอ่ะ แต่ว่ามันต้อง ตะบองเพชรไม่คู่ควรกับหนูหรือเปล่าลูก แต่ว่าถ้าเกิดน้องใส่ก็น่าจะประมาณนี้ อ่า น่ารัก
ก็บองเพชรเป็นรูคนละไซส์เหรอ
เหมือนความลึกของด้ามที่ยัดไปอ่ะ มันไม่เท่ากัน อันที่แบบเข้าล็อกดีที่สุดคืออันแบบ standard ขาไข่น้องมันไม่เท่ากัน นิดนึง อ่า เออ น้องโดนปลางับ มากล่องมุมนี้ เฮ้ย แต่ว่าก็ดีนะ ที่เราแบบได้แพนด้ามา เพราะว่าแบบมันมีลายเบงกอลอยู่แล้วอะ ถ้าเกิดได้เสือมันมาก็อาจจะคล้ายคลึง แต่ว่าเสือก็น่ารัก โอ้ย อุ๊ย ตาน้องไม่ได้สองสีใช่ไหม เหลืองเขียวหรือว่าเหลืองเหลืองอะ นี่ น่ารัก คิดดูว่าแบบมันตั้งเรียงกันแบบเก้าตัวมันจะน่ารักขนาดไหน ดูลายมันตัวน้องสิ ตรงนี้เขาก็คือแบบ เพ้น ก็เรียกอะไรนะ texture แล้วก็จะมีเซตนี้ให้เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ไม่แกะแหละ ต้องลองเอาไข่ใส่น้องหรือเปล่า เอาน้องใส่ไข่ <laughs> เออ เอาให้ครบสี่มุมเลยดีกว่า อ่ะ มามุมนี้
ตรงไข่น้องเขาเขาแถมให้เหมือนเดิมเลยเหรอ
ใช่ ก็คือทุกตัวเราสามารถเปลี่ยนไข่น้องได้
นึกว่าแบบเก้ากล่องจะมีสามสิบหกแบบให้เลือกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห เกิน น้องตัวใหญ่มากอ่ะ อุ๊ย แมวลายวัวหรือเปล่า อ่า หน้าตาน้อน นี่ น้องมีเขาเรียกอะไรนะ ที่ห้อยคอเหมือนกันทุกตัว ปลาไหม
เอ๊ะไข่ในถุงไม่ไม่เหมือนเลยป่ะสีมันเข้ม
โอ้ อ๋อ ตัวนี้กับตัวนี้เหมือนกัน ตัวเนี้ยไม่เหมือนเพราะว่า เหมือนน้องอ่ะ มีตัวสีดำๆตรงนี้ใช่ไหม ไข่น้องก็เลยเป็นไข่ดำ แต่ว่าลักษณะของปลากับต้นไม้อะเหมือนกันนะ มุมสุดท้าย อยากเห็นแมวลายไอเนี่ย แมวพันธุ์เบงกอลอะ อยากรู้ว่าเขาจะใส่ดีเทลมันแบบแบบไหน สวย อุ้ยอันนี้ไข่ขาว ไข่ขาวลูกแม่
ไข่ขาวลูกแม่
อ่าตัวหน้ากล่องปลาอุ้ย เฮ้ยน้องสีสว่างกว่าที่คิดนะเนี่ย นี่ ลายข้างหลังเป็นแบบนี้ ไข่น้องจะเป็นสีขาวล้วน มันจะแบบไม่เหมือน กับสองตัวแรกที่แบบมันจะมีการเพ้นไข่ให้แบบมีสีเทาๆนิดนึง เอ้ยถ้าเกิดเอาให้เหมือนหน้ากล่องก็ต้องเป็นตะบองเพชรหรือเปล่า นี่นี่นี่ เออ กล่องกลาง center อืม โอ้ อุ้ย อันนี้คือน้องเป็นลายอะไรอ่ะ ไข่น้องเป็นสีเนื้อ เห็นปะ เพราะว่าน้องหน้าตาแบบนี้ พุนที่นิ่มที่สุดของน้องมีลายจุดด้วยนะ ข้างหลังก็คือแบบเป็นลายเดียวกับตัวเมื่อกี้เลย น้องทำหน้าเคร่งเครียด น้องมอง เราทาด
มันก็ดูเครียดทุกตัวเลยป่ะ
ใช่ ทุกตัวทำหน้าเคร่งเครียดแบบ มองแล้วแบบ อืม เพ่งไข่ตัวเอง แถวบนให้หมด โอ้ นี่มัน แมวสามสีหรือเปล่า อุ้ยตาสองสีด้วย
ไม่เหรอ
อุ้ย โอ้ ตอนนี้คือแบบเป็นแมวแบบนำโชคป่ะ แบบที่มันเห็นบ่อยๆในการ์ตูนญี่ปุ่นอะ อุ้ยแต่ว่าสีคนละข้างกับข้าวปั้นนะ ฝั่งนี้สีฟ้า แต่ว่าของข้าวปั้นฝั่งนี้มันจะเป็นสีเหลือง ต้องสลับสีกัน น่ารักอ่ะ ไข่น้องเป็นเหมือน ตัวแรกๆ เห็นแล้วนึกถึงข้าวปั้นเลยอ่ะ แต่ซื้อมาก็เพราะว่าหน้าตาเหมือนข้าวปั้นน่ะนะ ชอบทำหน้าตาเคร่งเครียดข้าวปั้นอะ โอ้ยนี่เหลือตัวเบงกอกับตัวอะไรอ่ะ วิเชียรมาศก็ยังไม่ออก
โอ้น่าสนใจนะ
วิเชียรมาศก็เป็นแมวโบราณ เป็นแมวนำโชค โอ้ ลายเบงกอ อ่ะ น่า ข้างหลังแบบ ลายแบบ เสื้อไข่น้องเป็นสีอะไรอ่ะ สีครีม แต่ว่าครีมไม่เท่าตัวนี้นะ ประมาณนี้ ลองใส่ให้ดู อ่า น่ารัก ดูสิ น้องนั่งเรียงกันน่ะ ภูมิใจ
มึงใจกับอะไรฮะเงินไม่ได้เสียไป
ภูมิใจกับความน่ารัก ภูมิใจกับเงินที่เสียไป ส่วนใหญ่ในตรงที่มันแกะมันจะแบบเห็นตูดมันก่อนเลยอะวิเชียรมาศแน่ๆเลย ใช่หรือไม่ หรือเป็นอีกตัวหนึ่ง อ้าวไม่ใช่
เราเหลือไปชิ้นมากตัวสุดท้ายมา
ใช่ อู้แต่ตัวนี้ก็น่ารัก เห็นน่ารักไหม สีมันแบบมันใกล้เคียงกันอะดูสิ สีละมุนเชียไข่น้องเป็นสีขาว กล่องสุดท้ายแล้ว ต้องได้แล้วแหละ น้องกดไข่น้องมาเลย ทำไมหน้าดำจังเลยล่ะลูก ดำปุยมุ้ย ไข่น้องเป็นสีอะไร อ๋อ เป็นสีครีม ใช่ไข่อะไรดี ไข่ปลาไหม น่ารักจังเลยอ่ะ ครบ สำหรับบล็อกนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ตัวที่เราได้ก็แบบนี้เลย ตัวพิเศษเราจะได้เป็นน้องแพนด้านะคะ ได้ดั่งใจหวัง อุ้ยแต่ว่าอยากเห็นลายเสือเหมือนกันนะว่าแบบมันจะแบบเป็นยังไง เพราะว่าลายมันก็จะไม่เหมือนตัวเบงกอลใช่ไหม ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็สามารถไปหาซื้อตามกันได้นะคะ และถ้าเกิดชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย